มาตัดน้องแอสโตรลงจากตอกันเถอะ ตัดให้เหลือแกนตอประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่งนะครับ เตรียมมีดสำหรับเหลาแกนตอนะครับ ผมจะใช้เป็นมีดแบบนี้เลย ค่อยๆเหลาเนื้อของตอออกให้หมดนะครับ เหลือไว้เพียงแค่แกนตอเท่านั้น อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆทำนะ พอเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทาผงเร่งรากได้เลย ผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ อย่างน้อย 7 วันหรือจนกว่าแผลจะแห้งเลยนะครับ เมื่อแผลแห้งสนิทเราก็มาปลูกกันเลยนะครับ หินภูเขาไฟ เครื่องปลูก สตาร์เกิลจี ออสโมโคส ค่อยๆวางน้องลงไป เคาะๆเล็กน้อย อาคาดามะสำหรับโรยหน้ากระถาง ติดป้ายแท็กให้เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดลง หลังจากนี้ 7 วันค่อยเริ่มโชยน้ำให้เขานะครับ อย่าลืมกดติดตาม Grow and Green ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่จ้า